เราก็อีมารีวิว ตู้เย็นกันเลย
กับกระปอง
นี่ อันนี้คือช่องผักผลไม้แล้วก็ ช่องอาหาร
กันสปองกันสปอง
แล้วก็ไข่ไก่มีหลายฟองมากอุ๊ย แป๊บหนึ่ง นี่ มันไม่ชัดอ่ะ
กันตะปอง
นี่กาชาปองเห็นไหม
ส้ม
นี่แล้วก็จะเป็นอันนี้แกะ แกะขนมน้ำตาล ก็จะเป็นอันนี้ สติกเกอร์ ก็จะเป็นกระเป๋านี่ ดูน่ารักมากเลย พวกนี้เห็นไหม
นี่ได้กันสปองมาหนึ่งอันแล้ว
ได้เลขอะไร ไม่มีเลขเอาใหม่ เปิดเอาใส่อ่ะ หมุน ปิดตู้เย็นก่อนเลย มันเย็นมากเลยนะตู้เย็นนะจะบอกให้ นี่อะไร
ไม่มีเลข
เอาใหม่มาขอหมุน
อีก มีอีกข้างในเนี่ย
อุ้ย ไหนดู
มีเลขสี่
เหรอ ไม่มี
เลขสี่หน่อยนะ ไม่มีทั้งสองเลย
แม่ขอหมุน ได้เลขหนึ่ง
กับเลขไม่มี
ไม่มี
ของฉันค่ะ
นี่ ตอนเย็นแล้วก็จะรดน้ำต้นไม้
โอเคผมสุ่มทุกทีผมไม่ได้เลขกันเลยเลย
แป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อย ไม้ไม้อีกอันอยู่ไหน ไม้อีกอันเอาไปไว้ไหน
ไม่รู้สิ โชว์หน้าผมดีไหมนะ
อันนี้ของฉัน ของเธอ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ของฉันค่ะ ไปไว้ได้
ไม่รู้ลืมรู้แต่วางไว้ตัวนี้แหละ
อืม นี่ไหม
กับเห็นหน้าฉันเลย ไม่น่าใช่ ไม่มี
อืมมันหายไปได้ หาเลย
จำได้ว่าอยู่ตรงแถวๆนี้
ไม่มีอะไหนดูล่าง นั่นไง นี่แค่ก็หานี่นี่
คนนี้มักชอบเล่นกันสปอง
นี่ใช่อันนี้คือ ทีมงานแต่ไม่ให้เห็นได้เลย นี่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  แค่ดีเด้อ บาย
ทำไมผม
ตู้